छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
झूमे जहां
देखो झूमता गगन।
झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये। आ संग मेरे झूम ले जहां, ये कैसा नशा प्यार का समा, रंगी समा झूमे आसमां। होश तो खोले प्यार तू ले ले संग मेरे झूम जा, कैसा नशा होश है कहाँ। होश तो खोले प्यार तू ले ले संग मेरे झूम जा।
คุณจันทรครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
มาทานอาหารที่ริมแม่น้ำค่ะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
<laughs> ของเกาหลีก็เรียกอะไรก็ไม่ทราบ
เหรอครับ
ไปกับลูกไม่ต้องกลัวหลงค่ะ ลูกนำทาง
พ่อแม่เอาแต่เล่น TikTok ครับ ไม่ดูวิว
<laughs>
ไม่ดูทิวทัศน์อะไรก็เลย
มันเครื่องมัน เครื่องมันเสีย
TikTok เล่น นั่งจ้องโทรศัพท์นะครับ
ซ่อมซ่อมกันอยู่
ใครมีลูกนะครับ มีผู้ใหญ่ที่ต้องต้องดูแลนะครับ ก็ต้องเนี่ยครับ ต้องเคี่ยวเข็นนะครับ เขาให้มาเที่ยวครับ ไม่ใช่มานั่งเล่น TikTok นะครับ และ TikTok โหลดไม่ได้นี่ก็คือเครียดนะครับ
ใช่ ถ่ายรูปต้องหลายชุดหลายวันแล้วก็ยังลงไม่ได้ค่ะ เพราะว่า TikTok มันมันมันไม่ work อ่ะ
ส่วน เค อี ที เอ นะครับ ง่ายสุดเลยครับ โหลดแอปนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลปกติครับ ตามสบายเลยครับนะ มันมีภาษาไทยด้วยนะ เออ แล้วก็กรอกพาสปอร์ตให้เรียบร้อย แล้วก็ลองเช็คดูว่าชื่อนามสกุลถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปปกติอะครับ ฉากหลังขาวก็ได้หรือไม่ขาวก็ได้นะ ถ่ายรูปง่ายๆนะครับ แล้วก็ที่อยู่ก็ใช้รหัสไปรษณีย์นะครับ ก็เมคเมคขึ้นมาก่อนได้แหละ เขาไม่ซีเรียส แล้วก็วันที่จะเข้าหรือวันกลับเนี่ยก็กะกะไว้ก่อนนะครับ คือถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เขาก็ตอบกลับมาแล้วในอีเมล ถ้าเป็นวัยรุ่นก็อาจจะวันสองวัน แต่ก็ไม่ซีเรียส สบายๆ
You got me type of fashion putting in the side. You was the lady I love you, love my life. You was the body that I didn't put up the fight.
อันนี้ก็หมู่บ้านที่เขาอนุรักษ์ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเดินถ่ายรูปนะครับ ก็สูงชันวันนี้เรามาวันเสาร์เนาะคนเยอะนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นระบบชลประทานตั้งแต่ยุคโชซอน
แต่ชาวบ้านไม่ทำมันหรอกหลวงก็ทำให้ แล้วเขาลงทุนเอาหน้าไง เอาหน้าให้สวย
โอ้นี่ขนมปลาในตำนานครับ
แม่ซื้ออะไร
นี่เราก็อยู่ในเมียงดงนะครับ เมียงดง ตลาดคนเดินหาของกินแต่มาดีมากครับ ฝนตกครับ ฝนตกครับ
มืด ทำครึ้มมืดครึ้มเหลือเกิน
เป็นของทอด เป็นปลาหมึกทอด ห้าพัน วอน ห้าพัน วอนเท่าไหร่คูณยี่สิบหกเข้าไป คือเอาจริงอาหารเขาดูน่ากินไปหมดทุกสิ่งอย่าง สุดยอด
นี่น่ากินเดี๋ยวกลับมากิน
ครับ ชีส
เดี๋ยวกลับ
โอ้ one cheese one cheese
ซื้ออะไรคะ
ขนมปลาครับ ขนมปลารสชีสครับ สี่พัน วอน หนึ่งพัน วอนเท่ากับ ยี่สิบหก บาท ชิ้นหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท
โอเค
Thank you ขนมปลาครับ สี่พัน วอน
แตงโมบ้านเราอร่อยกว่า
อันนี้เราก็เข้ามาแจมงานแต่งเขานะครับ เป็นแคทอลิกนะครับ ดูดีมีชาติตระกูลมากๆนะ เหมือนในหนังซีรีส์ที่เราเห็นกัน อันนี้นะครับเราก็มาตามรอยอีเทวอนนะครับ อีเทวอนคลาสนะครับ ที่พระเอกชอบแบบมาวิ่งตอนเช้าๆ แล้วก็มีหนังหลายเรื่องเลยครับเขาชอบมาถ่ายกันตรงนี้ ยังไง ดูดีไหม แต่คือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาก็ได้ครับ ดู ดูซีรีส์ต่อไปนะครับ เพราะมันก็เหนื่อยใช้ได้นะครับ ลงรถไฟฟ้าใต้ดินขึ้นมาปั๊บ เดินนักสองสามร้อยเมตรอะแต่มันขึ้นเขาไง แต่ก็สวยดี ป้ายรถเมล์อัจฉริยะนะครับ ก็เพราะว่าตรงเวลานะครับ รถไฟฟ้าก็โอเค รถเมล์ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ Naver Map เนอะเพราะ Google มัน search ไม่เจอนะครับ มันจะงงๆนะครับ ก็โหลด Naver Map มานะครับ หรือไม่ก็ Kakao Map อะไรของเขาเนี่ย ตระกูล Kakao ทั้งหลายเนี่ยครับ ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็คือตามรอยซีรีส์ดังนะครับ ก็หลังจากที่ไป นั่งจิบนะครับ เครื่องดื่มนะครับ ที่ผับที่มันจะเห็นแบบเป็นโซลทาวเวอร์สวยๆ แล้วก็เดินมานะครับ ประมาณเกือบโลนะครับ ไล่ตามมาเรื่อยก็จะเจอสะพานนะครับ ที่พระเอกชอบมา วิ่งนะครับ แล้วก็มาที่ร้านนี่ครับ ร้านของพักเซลอยนะครับ ร้านแรกนะครับ ก็บรรยากาศก็เหมือนในหนังแหละครับ แล้วก็มีป้ายมีอะไรติดเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ ทำให้เราแบบเออรู้สึกอินนะครับ ขึ้นมาข้างบนงงเลยแม่งเหมือนหมูกระทะปิ้งย่างยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่วิวดีนะ เอาจริงอ่ะ ตรงนี้วิวดีมาก เป็นร้านที่วิวดีจริงๆเลยครับ อันนี้เราก็อยู่ ในร้านของเถ้าแก่พักเซรอยนะครับ ร้านแรกนะครับ ก็ กลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่ง ไม่น่าเชื่อนะครับ ข้างบนก็เป็นเหมือนจะเป็นหมูกระทะ แต่ไม่น่ามีรั้วเลยครับ เลยยื่นหัวออกไปถ่ายรูปไม่ได้ อันนี้ซวยครับ พอดีแบตหมดครับ power bank ก็ไม่มีครับ คือใบ้กินเลยครับ ไม่รู้จะไปไหนยังไงต่อเลยอดเที่ยวเลยครับ เลยจำเป็นต้องเรียกแท็กซี่กลับโรงแรม เสียดายจริงๆ
ฮัลโหล
อันนี้เราก็ออกมาจากวังนะครับ เราก็จะมาเยี่ยมชมราษฎรกันนะครับ ว่าเป็นยังไง
คลุกคลุกคลุก ชื่อร้านอะไรลูกร้านเกาหลีอะชื่ออะไรจำไม่ได้เลย
อ่าแล้วกลับบ้านกันแล้วครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะครับในทริปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย
All of this commotion and the bullshit that you did cut my body into pieces and throw me off a bridge, yeah. I thinking that I say that I'm going insane. My broken devotee, why won't you go away? You say you hate me, but you stay and be my life. Why do you want to bring my heart and love me at the same time? If it bitch you can put my love and lose my fucking mind. What did I do to deserve this? You just give me a hard time.